ครับสวัสดีครับสวัสดีนานะตกปลาทุกท่านแล้วก็ FC อาร์มันโดทุกท่านด้วยนะครับจะเจอผมทริปนี้ผมพามาอยู่ที่หมายคลองนะครับคือคลองที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็น <coughs> คลองที่มันน้ำมันท่วมไปแล้ว แล้วก็มันแห้งลงนะครับคลองนี้ก็จะเป็นตรงนี้เป็นหัวคลองฝั่งนี้ นะครับเป็นหัวคลอง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปลายคลองฝั่งนี้เป็นปลายคลอง ครับเพื่อเป็นตรงนู้นจะเป็นประตูเป็นช่องน้ำนะฮะก็คลองเนี่ยมันผ่านบ้านคนนะครับผมก็เลยต้องขออนุญาตเขาเข้ามานะครับแต่เขาก็บอกว่ามีคนมาตีบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะก็ นะครับตีตอนนั้นกับตีตอนนี้ก็จะต่างกันเพราะว่าน้ำมันลดลงนะครับปลามันก็ลอยอยู่ติดฝั่งนะครับเช้าๆด้วยแล้วกันนะฮะเป็นทวินตัวนี้เป็นชุดของมินินะครับ ก็คันที่ใช้นะครับก็เป็น airgear Top Sonic Case Mix นะครับวัดแม่ละแน่นมากลอกเป็นฟิสิกคอบบ้าสาย Armando PE 2 Fluoro นี่40 ปอนด์ของ Armando นะครับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่านะก็เช้าๆเนี่ยอย่างนี้ ช่วงนี้ที่ผมตีเนี่ย อากาศมันหนาวนะครับผมก็เลยตอนออกเนี่ยผมก็เลยจะออกให้มีแสงหน่อยนะครับเพราะว่าเช้าๆเนี่ยปลามันค่อยขยับนะครับพอมีแสงปลามันก็จะลอยน้ำนะครับลอยหัวขึ้นมารับแดดนะฮะเพราะว่ามันจะกินได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ในอากาศที่มันหนาวๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ว่าปลาคลองมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกับทวินมินิตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย โอ้ ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลย นี่ครับ คลองนะครับมันเป็นคลอง ต้นคลองเมื่อกี้ที่เราตีต้นคลองแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มายืนเปาะกลางซ้ายขวาเป็นคลองนะครับ มันผ่าน <laughs> หมู่บ้าน ทวินมินินะครับเป็นกิ้งก่า โอ้ ไม้เดียวเลยครับลงปุ๊บตีปุ๊บไม้เดียวเลย ใบหลิวมันได้นะบอกเลย ทวิน มินิ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย เฮ้ย โอ้ โดนแล้วกิ้งก่า ผมมาซ้ำนะครับหมายนี้ กิ้งก่าไถสวย ไถคลอง ไซส์สวยนะ 3.5 เซนทวินมินินะครับ โหเพาลิฟนี่ปังๆเลยวัดไกลมากนะครับ โหไซส์สวยอ่ะครึ่งโลอ่ะ หินกิ้งก่าทวินมินินะครับ 3.5 เซนนะฮะ สุดยอดนะครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิ นี่ ไม่เห็นเนี่ยดูตรงนี้พอดี เนี่ยอะไรทีก็อ่ะมา จอมยุทธเยอะหรือเปล่า นั่นไอ้เหี้ยนี่ใช่แน่
ไม่ได้ดูเหรอ
เนี่ยไม่เห็น โอ้โห ตายคาที่ ตายไหมไม่ตายเว้ย โหตัว ปลาปี เพิ่งสัก2 เดือนที่แล้วมั้งปลาตัวเนี้ย โอ้ ตัวครับ เล็กจริงๆครับแต่กัดแม่น โอ้โหนี่มันจะเล็กไปไหนเนี่ย โอ้หายากจริงๆปลา นี่ครับกัดทวินมินินะฮะ โหตัว ขีดหนึ่งได้ไหมนะ โอเคครับทวินมินิตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย คุณใช่ เยี่ยเลย อาจจะหลุดรอดจากคนตกปลามาได้ตรงนี้ แต่รอดยากเลยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจเลยไอ้สัส นั่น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 ตัวนี้ใหญ่ โอ้โห power lift สุดตีนจริงๆตัวนี้ เฮ้ย โอ้เป็นคลองน้ำไหลนะครับ โอ้มีปลาได้ยังไง เจอทวินมินิเข้าไปนะครับโอ้โห คัน power lift สุดยอดเลยอะ วัดอย่างกับปลาหมอนี่ครับ ทวินมินิ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย จิบเนียนเลยนะเมื่อกี้ โอ้ โอ้ด้วย ใหญ่ด้วย ด้วย โอ้ ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยไซส์ถือว่าไซส์สวยแหละไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ไซส์สวยแหละ กิน ทวินมินินะครับตัวนี้ โอ้ตีอยู่หลายไม้นะครับเห็นมันปลามันขึ้นนะแต่มันติดถนนด้วยครับคนมันก็น่าจะลงมาตีเยอะจอมยุทธเพียบมันไม่ต้องกลัว นะ ต้องใช้ทวินสู้แล้ววันนี้นะ นี่ครับ ทวินมินินะครับตัวนี้ นี่ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมินิ